โอ้สวดครับผม โอ้ เบิ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ สี่หลังติดครับ สี่หลังติด เขาสี่หลังติดเลยครับ สวดสวดเนื้อนี่ ครับ ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ เดี๋ยวเอาให้เบิ่งครับโคตรปันงูเหลือมหน่อย ครับผม สวัสดีครับผม นี่ครับ ต้องอธิบายหลายนะครับ มื้อนี้มา ใส่ตุ่มปลาไหลครับผม ใส่เหยื่อมาหลายเลยมื้อนี้นะครับ หลังจากที่เอามาใส่ซีหลังคลิปนั้นครับ บ่คือ แต่กะ ได้ไป2ตัวครับผมมื้อนี้สิมาซ้ำไม้เก่าๆนี่ละนะครับพอดีได้เหยื่อมาหลายครับ นี่ เหยื่อเป็นหอยเชอรี่ครับผมแล้วก็ปูนะครับแล้วก็ ดินโพ่นปวกครับผมเดี๋ยวผมเอาเหยื่อให้เบิ่งนะครับมื้อนี้ได้มาทั้งหมด10หลังครับผม ตุ่มทั้งหมดของผมเนาะมี10หลัง กำลังเฮ็ดอยู่ครับผม เดี๋ยวเอาให้เหยื่อให้เบิ่งครับนี่ ได้มาหลายครับ หลายเติบ เอา เดี๋ยวหักกล้องให้เบิ่งครับ นี่ครับ โอ้จัดหนักเลยมื้อนี้ครับ เอา เดี๋ยวจังใดกะ ที่ใส่เบิ่งจักหลังเด้อครับผม เดี๋ยวที่ใส่เบิ่งจักหลังครับผมเป็นหลังไงหลังนี้ครับผมเปลี่ยนง่ามาใหม่ครับผม ง่าไอ้ตัวนี้มันแข็งครับผมผมสั่งมาครับพี่คนหนึ่งนะครับผมสิเปลี่ยนอีกอยู่แต่ว่าพระท่านได้เปลี่ยนครับกำลังสั่งง่ามานะครับ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งหลังแรกครับผมเดี๋ยวใส่เบิ่งจักหลังหนึ่งเนาะเดี๋ยวมืออื่นคอยมายามน้ำกันครับผม ไป ใส่ไว้ว่างนี่แล้วครับ หลายเตือครับ น้ำขึ้นหลายครับผม ลงไปใส่ข้างในบ่ได้ เดี๋ยวถ้าปลาไหลเขาเดี๋ยวมันสิตายครับ ไปเป็นนี่ละคืนเดียวหนึงบ่มีคนมาเอาดอก ทันดอกวะ นี่ครับเหยื่อเฮา จัดลงไปหนักๆเลยหลังนี้ จัดหนักจัดหนักมือนี้ เดี๋ยวหาแนวค้ำกัน อย่ามันล่มครับผม จากนั้นก็เบิ้งหนาง่าด้วยครับ ยังตันบ่ เกาะไว้เอา หาแนวปกยังไงครับบัดนี้ นี่ละหญ้าที่เอาออกมา ปกให้มันหนักๆครับผม ให้ตุ่มมันหนักไว้ นะได้แล้วครับ ครับนี่แหละครับก็ต้องขุดดอกของผมอ่ะ ใช้แบบง่ายๆ โอเค นี่ครับ นี่ครับไม้เก่าครับผม น้ำขึ้น เอาเดี๋ยวขออนุญาตไปใส่ก่อนครับผม เดี๋ยวจังใดกะมาลุ่นยามน้ำกันมืออื่นเสาร์นอครับผม ไปครับ ครับผมสวัสดีพี่น้องครับยามเช้าครับผม เจอกันแล้วครับผม พามากูหลอบ เอ้ยพามากู ยังไง ตุ้ม พามากูตุ้มปลาไหลครับ มาลุ้นเบิ่งน้ำผมครับผมว่าสิมีแต้มบ่ ใส่ไป10หลังครับผม เนี่ยกะที่ตามที่บอกแล้วครับ ไปหลังแรกของเช้านี้ โอ้มีครับมี แหกหมานครับว้า นี่ครับ สวยๆสวยๆอ่ะไปเบื้องหลังต่อไปครับ แต้มแรกมาแล้ว มาครับหลังนี้ หลังที่สองครับใส่สระเดียวกันกับหลังแหลกครับ โอ้ยเบา โอ้สวดครับผม โอ้ เบิ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ สองครับสอง สวดครับหลังนี่ โอ้เห็นเบาๆว่าแต่สิบ่มีหยังครับ เบิ่ง ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ เดี๋ยวเอาให้เบิ่งครับโคตรปันงูเหลือมหน่อย อู้ตัวนี้ไหมครับ อู้ง่าอันนี้สุดยอดครับ เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวออก โอเคครับผม โอ้โหพี่บอกถือไป ไงครับไง ตัวนี้ ไอเหลือมเล็กครับ ไป เบื้องหลังต่อไปครับผม มาหลังที่3ครับพี่น้อง เขาติดต่อกันบ่ โอ้ หลังที่3กับมีครับ หมานหมานครับหมาน ฮ่าฮ่าสามหลังแล้ว เหยื่อเด็ดครับเหยื่อเด็ดไป มาหลังที่สี่ครับ สี่หลังติดครับ สี่หลังติด เขาสี่หลังติดเลยครับ สวดสวดเหยื่อนี่ บาด ให้เบิ่งกัน สองตัวครับ หลังสี่ สวยงาม ไป กันต่อครับ เหลืออีกหกหลัง กล่องเอียงจังหน่อยครับ มาเบิ่งหลังนี้ครับ หลังที่ห้าครับสะหากินผม <laughs> คือบ่ เหมือนมีครับ นะ หลังที่ห้าก็โดนครับห้าหลังติด ตัวเดียวครับ หาหลังติดหาหลังติดแล้ว ตอนนี้บ่ใหญ่ปานใดครับ ใส่มาตรฐาน เดี๋ยวคนเหยียบไป หาหลังติดด้วยครับนี่ เพิ่นฟ้าวอยู่ ไปเบิ่งหลังไงครับ ไป หลังที่หกครับหลังที่ใส่ให้เบิ่ง มาหลังที่รีวิว หลังไง โอ้ย หมานเลยมัน โอ้ <laughs> บักหน่อยเขาครับ บักจิ๋วอ่ะ โอ้ บทันฟ้าวอยู่ครับ <laughs> หลังที่หก หน่อยลิ เอาจังไปสรุปผลงานอยู่บ้านเนาะ เหลืออีกสี่หลังครับ โอ้จำอะไรหลังที่เท่าไหร่ นับใส่ผมเนี่ยหกแล้วเจ็ดเออเจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดเป็นไงเจ็ด เจ็ดก็หนักเถอะหนักหนาครับ หลังนี้บ่เขาครับผม อ๋อเจ็ดก็ ไม่เข้านึกว่าจะเข้าแต่สุหลัง เอา ที่เฝ้าแน่ละครับมือนี้ มาเฝ้าหลังที่เจ็ดครับ ไป เบื้องหลังต่อไปครับ 8ครับหลังที่8โอ้โหเขียนอีกที เบา อ้าว8กับเขาครับ นะมันต้องอย่างนี้ อ้วนนี่ใหญ่เติบอยู่ครับ ใส่ได้เลย มันหมานครับมันหมานมาเนี่ย ไปต่อหลังที่เก่ากันครับผม อยู่ใกล้กันนี่แหละสะ เพีย หน่วยหุ่น มองต้นไม้ พายางไปก่อนครับ ตุ่มว่างไว้นี่แหละ เป็นยังหรอวะ ไปครับ8แล้วเนาะ หลังที่เก้าครับ เลยใส่ยังยากครับผมว่าง อ้าวยังมีฟาวครับ <laughs> เขียนน้อย โอ้ฟาวไปแล้วเนาะหลังหนึ่ง น้อย เอาเก็บเก็บเก็บ เดี๋ยวหลังสุดท้ายไปเบิ่งกันครับ ใส่ในซาเจ้าของปุ่นละ ไป ครับหลังสุดท้ายครับผมเบิ่ง ตุ่มลม <laughs> หลังนี้เป็นง่า ทอวิซี่ครับง่าแข็ง โอ้นี่ครับนี่ นี่ครับ ติดตัวหน่อยแต่ ไป ไป นี่กะโอเคครับ ฟ้าวหลังเดียวหลังที่7เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม หลังนี้มีครับแต่ว่า น่าจะบอลอด ไปครับ อ่ะครับผม สรุปผลงานนะครับกะเข้าสู่หลังเอ้ยเข้า เก้าหลังครับผมเอามา10หลังเนาะบ่เข้าแต่หลังนี้หลังเดียวครับนี่ นอกนั้นเข้าสู่หลังครับ ก็มีนี่ครับ งูเหลือมหน่อยหลังนี้ เอา ผมก็น่าจะเอาไปขายด้วยครับผม เพราะว่าอยู่บ้านว่ามีคนกินมีผมกินผู้เดียวนะครับพ่อแม่ก็บ่ค่อยกินนะครับอาจจะไปขายครับผมเดี๋ยวเอาไปเทให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ้านเนาะ นะครับผม ยอดครับไปเดี๋ยวไปเทเบิ่งครับ ครับผมนี่ครับ ตัวที่ผมใส่ไว้ <laughs> ที่ว่าใส่ไว้ซี่หลังคลิปก่อนนั่นครับ ที่ขี้มูไว้ <laughs> เอาเข้ามาร่วมกันครับผม ถ้าพ่อขายเดี๋ยวไปขายครับมาเบิ่งหลังแรกครับ หลังนี้ก็ใหญ่ขึ้นมา หลังนี้ก็ใส่ดีครับ ครับ หลังนี้บ่เข้า เปิดให้ยัง <laughs> อ่ะ อันนี้หนึ่งตัว ลงลงลงลูกละ แป๊บ แป๊บ โอ้ เสียงแน่นตับ หลังนี้สองครับ จำได้ลูกใหญ่เติบครับนี่ สอง แป๊บ มืดไปบ่ฮึ ผมมืดอ่ะ นี่ตัวหนึ่งครับใส่หลุนๆเลย ลืบมือ หลังนี้ หลังนี้หลังนี้ หนึ่งตัว ตุ่มกับบ่ต้องเฮ็ดหยังมากมายครับผม ซื้อก็ได้ครับถึกๆนี่ครับผมซื้อมานี่ครับตั้งแต่ผมเริ่มใส่ ตอนนี้กำลังเริ่มเฮ็ดตุ่มครับผม เอาไว้ต้อนรับ ช่วงเกี่ยวข้าวครับผมใส่คักๆดี อันนี้ตุ่มใหญ่ครับมาตุ่มใหญ่ อันน้อย ปักน้อย อันก็น้อยครับ อันนี้ตายครับใส่ไปวันเนาะ ว่าตุ่มลมหลังสุดท้าย เดี๋ยวครับเดี๋ยวให้เบิ่งหลังไฮไลท์ครับผม เอาไปแจงๆก่อน มาครับ เอาเบิ่งหลังไฮไลท์ งูเหลือมหน่อย แมงตับเต่าอีก ตัวนี้ก็สิออก เท่สวยๆนะ ตัวทั้งในกันใหญ่อยู่ครับ เอาบ่ทันออกอีกตัวหนึ่ง แมงเต่าลงไป ครับผม ใส่งามๆเดี๋ยว ประมาณโลกว่าๆครับ เกือบ 2 มั้งนี่ 2 พุ้นละครับนี่ ประมาณ 2 โลเด้อครับนี่ ผมตีไว้ต่ำๆไว้ก่อน ประมาณน่าจะไกล 2 โลไปอยู่ เอา บ่มีคนกินนะครับ เอาไปขายครับ เผื่อมีคนซื้อ <laughs> โอเค คลิปนี้ก็สิขอลาพี่และน้องเพียงเท่านี้แหละครับผม ฝากพี่น้องเนาะ กดไลค์กดติดตามเด้อครับผม คนติดตามผมยังน้อยอยู่ ช่องอินไซด์ไทบ้านครับ เป็นกำลังใจให้ผมเด้อครับ ในการหาอยู่หากินออกเฮ็ดคลิปจังซี่แหละครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ คนทางไกลนะครับ ที่บ่ได้มีโอกาสอยู่บ้านจังซี่คือผมเนาะ ผมก็มีงานประจำอยู่บ้านครับผม แล้วก็หากินจังซี่นำ โอเคครับผม คลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม